กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิไปบ้านจอมแจ้ง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ก็คือสิไปเยี่ยมยามเบิ่งยายนวลจันทร์เนาะพี่น้อง ก็คือสิเอาข้าวเอาน้ำไปฝากลาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลาวก็อยู่คนเดียวเนาะพี่น้อง ที่ลาวอันเป็น ลาวเกิดอยู่ฝั่งไทย แต่ว่าแบบว่าลาว แล้วก็ลาวมาอยู่ฝั่งลาวพี้แหละพี่น้อง ตั้งแต่ 50-60 ปีก่อนพู้นแหละเนาะ ลาวก็จนเฒ่าแล้วแหละพี่น้อง อายุ 90 กว่าปีแล้วเนาะ ลาวก็มาอยู่บ้านจอมแจ้งนี่แหละ ก็อาศัยดินเพิ่นอยู่ แบบผู้ใหญ่เพิ่น คนในบ้านนี่เพิ่นสงสาร เพิ่นก็ให้อยู่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้องเนาะ แล้วก็ลาวอยู่คนเดียว ลาวบ่มีลูกบ่มีเต้า บ่มีลูกบ่มีผัว ลาวก็แต่สงสารพี่น้องเอ้ย ก็ผู้นั้นผู้นี้หลายคนแหละ เอาข้าวเอาน้ำไปให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวเตียงก็สงสารลาว เคยไปเจาะน้ำบาดาลให้ลาวเทื่อหนึ่งแหละพี่น้อง แล้วก็ไปเยี่ยมลาวเรื่อยอยู่ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ไปเนาะ ก็มีโอกาสมื้อนี้ก็สิไปเยี่ยมเบิ่งลาวพี่น้อง ว่าลาวสิเป็นจั่งใดเนาะ โอเค บ่เว้าหลายกันห่างพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าลาวสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เฮาก็มาฮอดเฮือนยายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนยายเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮาก็เอาของเอาเครื่องขึ้นไปให้เพิ่นนั่นแหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เครื่อง สบายดียาย
สบายดีจ้า
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงลุงเหิด
โอ้ย
พอดีอยู่
บ่
เฮาอยู่นำศีลนำธรรม เฮาได้เป็นหยัง
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
อ๋อ โดย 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 <laughs> เฮาซื้อข้าวมาฝากยายเนี่ยพี่น้องเนี่ย บ่าวเตียงก็บ่ได้ถ่ายตอนเอาหิ้วมาเนาะ กับลุงปรุงป่วยอยู่ นมที่ว่ายายว่าแซ่บหั่นเด้ เฮามัก
ยังอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
ของเจ้ายังอยู่บ่
ป๊าด เฮาซื้อมาให้แต่ก่อนน่ะ ยังอยู่ซะบ่
ยัง ข้อยก็กินอยู่คุมื้อ อันนี้น้อยๆ จังซี่แหละ ของเขาเอามามีแต่บักใหญ่ๆ ข้อยบ่อยาก
บ่
ข้อยกินแต่อันนี้แหละคุมื้อ นมน้อยอันนี้มันละคักแซ่บ
แซ่บบ่ กินเบิ่งดู
แซ่บ กินข้าวเช้าวันนึง เพราะว่านมน้อยนี่คักอีหลีจ้ะ กินคุมื้อข้อย ยังบ่ทันเบิดเด้อ
ยังบ่ทันเบิดอยู่ เฮาซื้อมาให้รอบก่อน
ยัง
ป๊าด
ข้อยก็ยอมกินแต่อันนั้นแหละ
ยอมคักยอมแน่แท้
อันตัวใหญ่ข้อยก็บ่กิน
เฮาก็บ่ได้มีเวลามา ว่าสิแวะมาเยี่ยมยายอยู่ บ่ได้มา
ก็คือฮอด คือฮอดบักหลา
บ่ คิดฮอดเฮาบ่ โอ้
เจ้าเอาเมียหรือบ่ลูก
ฮะ
เจ้าเอาเมียหรือบ่
มีแล้ว มีลูกน้อยผู้หนึ่ง
เออ
มีเมียแล้วยายเฮา
ย่านว่าบ่ทันเอา
โดย โดย
เขาเว้าอยู่เลย จักว่าลาวบ่ทันเอาเมียเนาะ ว่าเขาอีผาง
บ่
เพิ่นเอา
อ๋อ โดย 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 โดย
บ่ได้ก็เอาลูกสาวมึงได้ให้เขาว่า
<laughs>
เขาว่าบ่อยากคน ผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้หญิงยาย
ดีเลยกำไร
กินได้หึงอยู่บ่ข้าวนี่
โอ้ หึงแล้ว
ข้าวเจ้าหอมมะลิของไทยเด้ ของไทยเด้
ผมบ่ให้ไผฮู้จักเด้
อ๋อ
เขาสิมาขอ
บ่ เพิ่นก็ขอบ่ เพิ่นก็ได้
ขอเลย
โอ้
หากว่าอีนี่มากวนข่อยไหว้พระอยู่ มีบ่ข้าวเจ้า มีบ่ล่ะ บ่เห็นละ สิเห็นหน้าอยู่ไส เฮาว่า
เนาะ
มึงยังมาถามแท้ว่า ข่อยพวกไหว้พระ
มาขอนำคนเฒ่า โดย โดย อันนี้ข้าวเหนียว ซื้อมาทั้งเบิดสองแบบเลย ซื้อข้าวเหนียวพร้อมข้าวเจ้าพร้อม ยันว่ายายอยากกินข้าวเจ้าก็กิน อยากกินข้าวเหนียวก็กินหั้นนะ
แม่นเลย
เออ ส่วนหลายยายมักกินข้าวหยัง
ข้าวเจ้าก็แซ่บ
แซ่บเนาะ
เฮาบ่หุงหลาย หุงพอกิน
แม่น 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 นี่เด้อาหารว่าง
อีหยังล่ะ
อาหารว่างนี่แหละ ว่างๆ ก็ได้นั่งกินหลิ้น
โอ้ กินกับข้าวแล้ว
กินกับข้าวผู้บ่ ขนมก็
เอ้า หวานคือหยัง แซ่บคือหยัง
แซ่บบ่
แบบบ่มีแนวกิน เฮาก็เอากินกับข้าว เบิดแล้วแนวกินเดี๋ยวนี้ เขาเอามาเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ขนมกับนี่แหละ
อันข้าวยายยังมีอยู่บ่เด้อ
มีอยู่ เพิ่นเอามาส่งอยู่
โดย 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 โดย
เดือนละถุงเลย
กินบ่หลายดอกผู้เดียวเนาะ กินหลายอยู่บ่ยาย
โอ้ <laughs> สามเทื่อบัดอยากกิน
โดย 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 โดย
นี่ข้าวแซ่บเด้อล่ะ
อ๋อ ยายกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้
กินให้เบิดก็เบิดติ๊บเลย
บ่ <laughs> ป๊าด
หนึ่งเต็มติ๊บเนี่ย กินฮอดมื้อแลง ก็เลย
มื้อนี้กินข้าวแลงนะ
บ่แล้วก็ค่ำพู้นแหล้วกินข้าวแลง
<laughs>
กินข้าวสวยเขากินแล้วแล้ว
บ่ได้มาหาเยี่ยมยายว่ะ มันเวียกก็หลาย
คิดฮอดอยู่
บ่
ยากนี่แหละ
คิดฮอดเฮานี่บ่ โอ้
เพิ่นก็ยากคือเฮานี่แหล้วอะ
แม่นๆ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เห็นผู้ใดมา แต่อยู่ใกล้ๆ นี่
โดย
บักอันวันนั้นก็มาส่งโทรศัพท์ข่อยมื้อเช้า เอาโทรศัพท์ข่อยไปแต่บ้าน
บ่
เพิ่นก็เอามาส่งได้มื้อนี้
โดย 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 สุขภาพก็แข็งแรงอยู่บ่ยาย บ่ได้เป็นหยังบ่
บ่ อันปวดแต่เอ็นทั้งลุ่มนี่ลูก จักเอ็นอีหยัง ปวดปวด
เดี๋ยวนี้ฮะบ่
บัดเฮาย่างย่างเขาเช้าน่ะ
เป็นแต่เฮิงแล้วบ่ยาย
เฮ้อ โอ้ย หลายมื้อแล้วได้
อ๋อ
มื้อวานข่อยลงเฮือนบ่ได้ ข้าวข่อยก็บ่ได้นึ่ง อันใดข่อยก็บ่ได้นึ่ง ข่อยไปบ่ได้เด้ มันเจ็บเอ็นตัวนี้ แม่นอีหยังล่ะนี่ อยู่ในนี่
อ๋อ เป็นข้อเข่าหั่น ปวดข้อนะพี่น้อง
อันนี้มันคือหลวงข่อยคั้น คั้นยาเขียวนี่เนี่ยนี่
อ๋อ
คันแล้วก็บีบคันแล้วก็บีบ แต่พออยู่
โดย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 
ของรักษาเฮาก็รักษา บ่ปะบ่ปล่อย
โดย
เพิ่นรักษาคักคือหยัง
อืม
นอนนี่ตื่นเดียว
นอนจักชั่วโมงยายนอนแต่ละมื้อ
เอ้า ก็บ่ดึกใด
บ่
ยามค่ำแลงนี่ข้อยบูชาแล้ว บัดค่ำจักหน่อยข้อยก็สมมาเพิ่น สมมาเพิ่นแล้วข้อยก็มาแต่งขันในหัวบอนข้อย แล้วข้อยออกมากินข้าวเลยบัดนี้
โดยโดยโดย บัดตอนเช้าตื่นจักโมงใช่ยาย
บัดฮู้เมื่อก็แต่ดึกๆแล้ว
โอ้แต่
บัดบ่ฮู้เมื่อก็ไก่ลกๆก็ยังบ่ทันลุก
<laughs>
นอนคักได้ล่ะเอ้ย
โดย
นอนนี่ตื่นไว <laughs> ตื่นไวบ่ล่ะบ่มีกันล่ะอยากได้แต่เลขกันแหละขอนำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ <laughs> ขอนำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้
ขออยู่บ่ยายก็ได้
ขอนั่นแหละ
ขออยู่ไส
ขอนำพระ
โอ้
ในเฮือนนี่แหละ ขอได้ไดเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นให้เที่ยเดียว
บ่
ให้14โตเดียว ไปซื้อก็ถืกซ้ำมันนะหากซื้อ 2,000 หนึ่ง
ซื้อเทื่อละพันกีบ
ซื้อ 2,000
2,000 ได้เท่าไรให้ยาย
140,000
140,000นะเคยถืกเลขเทื่อหนึ่งบ่
ถืกวงเลข14นั่นแหละ
โดยโดยโดย
เพิ่นละบอกคักอีหลีอันน่ะ14 14ไปซื้อก็ถืกอีหลี
<laughs>
ถืกจักข่อยได้หมู่ก็บ่ถืกจักคน
<laughs> โอ้ เสียดายจะฮู้มันออกก็ซื้อหลายเด้นะยาย
เออฮู้ว่ามันสิออกโอ้ยสิซื้อฮอด 10,000 พุ่นละปองหนึ่ง
เวลาฝนตกฝนลิ้นก็บ่ได้ฮู้ว่าบ่เฮือนยาย
เอาก็หัวแต่มันสอดจังโป้งแจ้งแล้วเขายาบ่จอดบ่จอดก็บ่จอด
โดยโดย
นี่เขามายาบ่ทั่ว
ทางในก็บ่ฮู้ดอกเนาะ
บ่หัว หัวก็หัวส่วนนั้นแล้วเขามุ่งมาบ่จอด
โดย
ก็งามอยู่บ่ล่ะเขาหน้า
บ่งามปานใดยายข้าวปีนี้
เอ้าเขาคืองามอยู่ทางลง
บ่
เจ็ดๆพี่เขาว่า
ป๊า
ดับวังหนึ่งนี่ก็ได้
ข้าวนาเฮาบ่ค่อยงามปานใด
เนี่ย
เฮามาเฮือนมาอยู่เฮือนเฮายาย
เออ
เจ้า ก็ได้ว่าบ่ได้มาเยี่ยมยายแต่โดนเลย
นั่นกูก็คือฮอดอยู่
บ่
เรายากบ่เรายากบ่ยากคือเขาวุ่นในนี่แล้ว มันนี่ก็คำมากเขาก็นอนบ่ได้เขาบ่ได้อยู่แล้ว
บ่
เขาบ่ได้อยู่เด็กแต่เช้าแล้ว เทพทับเขาก็บ่ได้เปิดเลยยังมิดช่อยม้อยคือคนตาย
<laughs> นอนเฮือนไผเฮือนมันบ่ยาย
นอนเห็นไผเห็นมันนั่นแหละ
โดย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 
เฮาบ่หนีได้หนีเฮือน
เนาะ
เขาก็สิบ่ย่องแหละหนีเขาก็ย่องเลยแหละ
บ่
เอาบักมันกินหมากินกาวแล้วมันสิย่อง
น้ำในก็ใช้สะดวกอยู่บ่ยาย
ปาดแห้ง
แห้งคักบ่
ตีแต่บ่เป่ง
ปอ
ข้าวเดียวล้นแปะ
สัตตาดได้บ่
ไหลจนข้าวเดียวล้นเหรอ
คักเลยเนาะ
โอ้ยคักบ่ได้ใส่ พอได้แต่อาบซื่อๆในนี่ก็เต็มแล้วแอ่งหมู่นี่
อ๋อ
แอ่งหมู่นี่เขาก็เอาขึ้นมาใส่อยู่เทิงพี่ เขาหาอัดเด้
โดย แห้งขนาดน้ำนี่เนาะ
แห้งเบิดบ้านบ่ทอของเฮาดอก
เบิดไป เบิดบ้านนี่บ่โทรของเราแล้ววะ
ตะกี้พวกนี้ก็เอาน้ำเฮาเดี๋ยวนี้มันได้แล้วเด้
อ๋อ
ฝนแห้งแล้วมันได้แล้วเด้ มันก็เป่งเอาของมัน
<laughs>
แต่เก่าเป่งอยู่พี่ ลางเที่ยบ่มีพุ่นมันก็มาอาบพี่
โดย
เบิดลูกเบิดเต้าเขาเลย
<laughs>
อาบก็บ่ตีดอก <laughs> น้ำไผสิแพ้
แม่นใกล้ไผยาย
ไก่ตัวนี้ไก่เขาละลือคือตายจะไก่ไผ่
อื ม
ไก่พ่อบ้านก่อน ฮะ
เชอะ
อัน ไก่แต่มันขึ้นไปไข่หุ่มมันก็สิฟักได้บ่ล่ะ
อยู่ไสยาย
นี่อยู่หน้าบนวางนี่
โอ้ช่างว่าแท้
ไปไข่มื้อเช้านี่ก็กระตากกระตากอยู่เอาแล้วเฮ็ดได้มันสิบ่ไหลลงให้แตกเบิดบ่ฮะว่า
ไก่ยายบ่
ไก่แค่น้อยเองเหรอ
ยายมีไก่จักตัว
ไม่หลายตัวแล้ว
หลายตัว
<laughs> ไก่ไม่สาวก็สอง
โอ
แม่ลูกอ่อ้นก็สอง
เจ้าเจ้า
แม่หนึ่งมันปะแล้วปะไข่นั่นแหละปะแล้วขึ้นไปไข่
อืม ตอนนี้ก็เงินค้ำยายใช้ก็มีอยู่บ่
บ่มีเลยลูกเขาบ่ได้ให้จักเทื่อ
อืม
บักวันว่ามื้อวานนี่ก็ บ่ได้ให้เขาว่า กูขอแล้วก็วัน มึงจะมาขี้ที่เด้มึงกูว่ามึงตายแล้วมึงยังยังอยู่เนาะเขาว่าจังซี่แหละ
เราก็บ่มีไปจัก
อันมึงก็ซื้อผ้าตักมาให้กูอัดอันนี้ในกว่าเขาว่า
โอ้ยเจ้าจักได้ผ้าตังนี่บ่
เออมาอัดนี่อัดหน้าฝนนี่
อ๋อโดยเดี๋ยวซื้อมาให้
มึงเลยที่แท้เนาะบอกอันนี้ว่า กูว่ามึงตายกูว่าจะไปแก่เขาอยู่คนหัวอ้วอ้วอ้ว
<laughs>
หัวมันเอาโทรศัพท์เข้าไปแล้วเมื่อวาน มาส่งมื้อเช้าแต่เล็ก
โดย โอ้เราเอาไปหยังไปแปลงบ่
ๆมันเอาไปแปลง
อ๋อเจ้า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  เอายายเฮาเอาสิเอาไว้ให้เจ้า200,000เด้อยายเด้อ
โอ้ยขอบใจเด้อลูกเด้อให้เจ้าหั่งเจ้ามีให้เจ้าเป็นเศรษฐีหั่ง
เออ
นั่งอยู่ก็ให้ได้นอนอยู่ก็ให้ได้
โดย
ลูกเอ้ย ให้เจ้าดูดีไม่แห้งตลอดปลอดภัย วิตโรคโควิดบ่ให้มาต้อง
สาธุเนาะยาย
ให้มันหนีไปทางอื่น
<laughs>
ข่อยก็เว้าแล้วว่ามันพระข่อยเลยเห็น
บ่
รักษาเด้อโควิดเข้ามา
โดย
อย่าให้มาใกล้ลูกใกล้หลานเด้อ แห้งทุกข์แห้งยากเข้ามา
<laughs> ยายสิไปซื้อหยังเงิน
อันนี้
แม่น
แพงไว้ให้ตนให้โตบัดตายได้ลูก
เนาะ โอ้ยเจ้าก็เว้า
เว้าไว้สิ
<laughs> เอาไว้ซื้อกินได้ยายเด้อ
เออแบบบ่มีก็เอา เงินน้อยแล้วซื้อกิน
โดย
เงินใหญ่เขาก็บ่ซื้อ
<laughs> อยากหยังก็ซื้อกินโลดคนมาขายหั่นขายนี่ก็บ่ต้องอดดอก
บ่ได้อดเด้อแนวกินนี่เขาบ่อดเด้อ
โดย
ท่านเขาอยากเขากินโลด
ไปซื้อกินโลดบ่ต้องแพงเด้อ
บ่แพง เอาชีวิตตัวไว้แล้วเป็นพ่อ
แม่นให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแหละ กินโลดอยากหยังก็กินโลด
อัน พระคอยนั่น เพิ่นเบิ่งคือหยังนี่แหละ
โดย
รักสมรักษาบ่ให้หยังมาแตะมาต้อง
โดย
เพิ่นว่า
สาธุอยู่ในศีลในธรรมเนาะยายเนาะ
เฮาดูในศีลในธรรมเด้
โดย
บ่แม่นเฮาสิไปเฮ็ดโลโลเลยเด้
<laughs>
ทำจักหน่อย5 โมงปลายเขาก็บูชา
โดย
บัด6 โมงปลายไปเขาก็สมมาเพิ่น
เจ้า เราก็อยู่ผู้เดียวเราพี่น้องเอ้ยเราก็เนาะ
เฮาบ่รักษาตัวเฮาไผสิรักษา
เราเฒ่า โดยยายอายุจักปีเด้อนะยาย
โอ้ยเก้าปลายเลยนะลูก
90ปลายแล้วบ่
โอ้ยจักปลายเท่าใดแล้ว
โอ้ <laughs>
บ่จัก
ฮู้แต่ว่า90ปลายเนาะ
เออ90 ปลายปีจอเด้อขนาดเอ้ยชื่อเกิด
โดย
ปีจอ กับอันนั้น กับแน่นเน่านะปีเดียวกัน ผู้เราตายนะ
เจ้า ป๋อเนาะพี่น้อง90ปลายเลย
มันสิจักปีแต่เน่าเราเจียนตาย
โดย
ก็รู้แน่นเน่า
โดย
ตายแล้ว จะหึงเหรอปีเดียวกันกับตะเน่า ปีจอจอใหญ่ซ้ำบ่แม่นจอน้อย
เจ้า
คันผู้เขาไล่ทวนถืออยู่
ก็บ่แม่นง่ายเนาะ จนสิฮอด100ปีแล้วเราก็ได้พี่น้อง
เออสาธุ เพิ่นว่าบ่ตายง่ายดอกเพิ่นว่า <laughs> ไม่หยังสู
<laughs> เออ
ไล่ไปให้แน่ไม่หยัง มันเคลียร์บ่เขือได้นั่น
โดยเราก็ดุมันเนาะพี่น้องเอ้ยเดินเฮือนเดินซ่านเราก็แปลนเบิดนี่เราเฮ็ด
<laughs>
สะอาดสะอ้าน
เขาว่าให้มันหกแล้วเขาหยาตาข่อย
แม่น
กองนั่นน่ะมันจูดบ่ได้มันเปียก
โอ้กกมักสิดอกสิดาก็ดกขนาดเนาะนี่ยาย
ดกเลย
โดย
ผู้ใด ผู้ใดเขามาเขาอยากเขาเก็บกินกินอยู่สิเอ้ย
ขอกินนี่เด้อจักหมา
ไปหาเบิ่งเด้อหน่วยใดมัน อย่าเอาได้หน่วยสุกมันอยากเล่นในกลาง
<laughs> โดย
เอาเลยเหิม <coughs> กกนี่บักธิดาน้อยเศร้าอันหลายแล้วเดี๋ยวนี้ หน่วยใหญ่เศร้าลนเหรอ
มะคุงมะเขียบก็มีเบิดเนาะยายเนาะ
มีเบิด
ยายปลูกเองบ่นี่
ปลูกเอง
ป้ามะกุ้งมะกล้วยพี่น้องต้นกุ้งต้นกล้วยแล้วลูกมันดีๆยาย
มะกล้วย เอามาบ่มก็ลางเทื่อก็บ่มีคนกินก็เอาให้ลูกให้หลานนำมื้อนี้ล่ะ
โดยโดยโดย
ขายก็บ่ขายให้เขากิน
กกอ้อยกกหยังพุ่นน่ะพวงผมมีเบิดเนาะ
อ้อยดับมันแกงคักคือหยังนี่
เจ้าเจ้าเจ้า ลูกมันดีๆใหญ่
มี แต่หนอบักใหญ่ๆใหญ่
เนาะ
เขาก็อยากเขาก็มาปอกไปแกงปอกโลดสู อย่าเฮ็ดหกเด้เฮ็ดหกกูหายเด้
<laughs>
หุบไปทิ่มเหงื่อมันบ่ไหลเอาว่า
เรามักความสะอาด <laughs>
กูบ่มักหกว่ะ
แม่นแม่นแม่น เราก็เนาะพี่น้อง
บ่มักสกปรกอีกว่ะ
โดย เลี้ยงกงเลี้ยงไก่อีกแล้วเรากับพี่น้องเอ้ย
ไก่เลี้ยงนั่นแหละบ่เลี้ยงมันสิได้กินหยัง
<laughs>
อันซุเทื่อนั่นล่ะ
โดย
ไก่ผูข่อยบักใหญ่งามงาม
โดย
เก่ง มันตีเลี้ยงไผมันก็บ่ย้าน
<laughs>
ก็บักอันทำอันนี้ล่ะทำขี้บาป มาลักเอา
บ่
มาลักเอาอยู่ในเฮือน
คนรักเอาไก่แล้ว
เขามาลักเอาไก่ในเฮือนนั่น้
โอ
ก็แม่นึงน่ะก็ มันฟักอยู่นั่น ไข่11หน่วย คอยไหว้พระอยู่เพิ่นก็ขึ้นมาแหละผู้เพิ่นเอาไก่น่ะ
โดย
ขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งอยู่นั่นแหละนั่งฟังข่อยเทศ
โดย
บัดข่อยเทศเช้าแล้วว่า กูจะออกไปไขประตูก่อนเขาว่า ข่อยว่าจังซี่ล่ะเพิ่นก็กวงแกงลงไปก็ไปจับเอาไก่ในมันฟักอยู่นี่ห้องควักควัก ว้ายคนลักไก่แล้วพวกนั้นก็ไต่ออกมาลัดแล่นบ่ทันมันแล่นออกพุ่นเลย
แล่นเลย
มันแล่น
ลักในคอกแล้วก็แล่นเลย
แล่นเลย แล้วก็
<laughs>
แล้วบ่แม่นผู้อื่นแล้วบักถ้ำอันนี้แหละบัก
โดยโดย
ถ้ำขี้บาปอันนี้นะ
โดย
มันแห่งถ้ำใหญ่ มันหักบาปท้องเพิ่นได้ห้าวนี่มันสิตายนอนแบบท้องปุ้งอันนี้แหละว่า
<laughs>
คนอีหยังถือถ้ำบ่สัตย์ซื่อ
โดยโดย
หาหลักหาสุข
เอาบ่เป็นหยังดอกไผเฮ็ดจั่งใดก็ได้นั่นน่ะเนาะยายเนาะ
สาธุ
ไผเฮ็ด
คอยแห่งเขาว่าจะไปปล่อยมันได้หยาดน้ำเอาเขาว่า
โดย <laughs> ถ้ายายอยู่ดีมีแฮงเด้อเฮาขอตัวกลับเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อยายเด้อ
สาธุหลายให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งตลอดปลอดภัยฮอดบ้านฮอดเมือง
โดยโดย โดยสา
บ่ให้เยอะบ่ให้มาใกล้เด้อ <laughs> เทวดาอันนั้น
โดย
<laughs> ไปหากินสัตว์พุ่นเด้อ
โดย
<laughs> กินเพียงคน
อ้าว โดยอยู่ดีมีแฮง
เว้าอยู่แล้วคุณมึง กินไปยังคนเขาว่า กินแบ่กินงัวกินควายเดี๋ยวเขาว่าที่ละ
<laughs> เออเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อยายเด้อกลับก่อนเด้อบัดนี้มื้อหน้าเฮาสิแวะมาเยี่ยมใหม่เด้อยายเด้อ
สาธุให้อยู่ สาธุหามให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยฮอดบ้านถึงเฮือน
โดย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  โดย สาธุ สาธุเนาะ
พ่อได้เห็นเข็นเรียกให้พ่อ
โดยสาธุยายโอเคเนาะพี่น้องบ่าวเตียงก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามเราเลยแหละ เนาะ แล้วก็เลาก็อยู่ผู้เดียวเลาพี่น้อง ก็มีหลายคนนั่นแหละเนาะ พ่อบงพ่อหวานได้เอาข้าวเอาน้ำมาส่งตลอดนั่นแหละ เลาก็อยู่ผู้เดียว เลาก็เป็นตาสงสาร เลาก็เป็นคนไทย แล้วก็เลาก็มาอยู่พี้ตั้งแต่หลายสิบปีแล้วแหละ 50-60 ปีแล้วมั้ง แต่เลาเป็นสาวพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เลามาอยู่แล้วก็เลาอยู่พี้เลย แล้วก็บ่ได้ไปไสเลย ดินดอนตอนหญ้านี่ก็ดินของคนในบ้านนี่แหละพี่น้อง ก็เพิ่นให้เลาอยู่เนาะ ให้เลาอยู่ก็บ่ได้คิดหยังพี่น้องเอ้ย คือว่าให้เลาอยู่อาศัยหั้นนะ ก็ถือว่าเพิ่นก็น้ำใจงามหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นนำเนาะพี่น้อง แต่ก่อนนั้นก็บ่าวเตียงก็เลาบ่มีน้ำใช้ บ่าวเตียงก็ได้รวบรวมเงินของผู้ใหญ่ใจดีสิฝากมาให้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทางน้ำให้เลา แล้วก็เลาก็สะดวกสบายแล้วบัดนี้พี่น้อง มีน้ำมีใช้ ท่าใช้เนาะพี่น้องเนาะ แต่สวนเลาก็ค่อนข้างที่จะสะอาดพี่น้อง เลามักความสะอาดหั้นแหละเนาะ ยายเลาพี้ เลาก็เก็บไว้เรียบร้อย แปนกว้างขวางเลยพี่น้องเนาะ สะอาดสะอ้าน ยายนิด หรือว่ายายนวลจันทร์หั้นแหละพี่น้องเนาะ อายุ 90 กว่าปีเลย แต่ว่าเลาก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย เลาเป็นคนขยันเนาะ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง